ดื้อ เดี๋ยวกูยิงใส่มึงเลยนะโต้ โต้อย่าตาเหล่เด้อมึงอะ อืม โกงไหมโต้
เอา
เราไป ดีมาก
เวลาทำให้กินน่ะดีมาก
ไอโต้
ร้านนั้นแล้วว่า ทำอย่าให้มันซกมกอะโตโต้
สมุดแล้วเนี่ย กดตัวคิวเหรอ อุ้ย ไอโต้ดูพลังพี่โต้ สมุดเวทมนต์ เรามาดูอีกอันหนึ่งมาดู มาดิ
เฮ้ยจะตาย
ข้าเนี่ย โตมึงทำเดี๋ยวให้มัน ซกมก
โอ้โหไม่โดน
จบ
กินไหมเนี่ย
ขโมยของแม่ง เอออะไรกัดกูวะ ไอเรียวโดนพี่แน่ โกงมาโต
พี่เจอผมแน่
มาเด เออก็แค่ซอมบี้ตัวเล็กๆนิดเดียวกัดกูเสแย่ เจอกรงเล็บ ขยับได้ปะโต มันโกงจังวะ ไอ้ปืนนั้นมันแบบ โดนแล้วมันหายเลยนะมันมันตัวมันหายเลยอะ เดี๋ยวมึงจะเอากับพี่เหรอเดี๋ยวมึงเจอเคียวที่สืบทอดมาจากไอ้อาร์ม มา
เยอะเลยวะพี่
ในเคียวที่อาร์มเคยเล่นอะเนี่ยยังโกงเหมือนเดิมเลย
นะ
นี่ตรงนี้อยู่แถวๆพี่อะ นี่นี่นี่เคียวนี่ เฮ้ยพี่อยู่ล่างไอ้โต้อะ โต้พี่กลายเป็นเองแล้วเนี่ย
อ้าวเราตาย
พี่กลายเป็นเองอะ มาดีโต้ กูมีก่อนนะ กูมีก่อนนะ
สำหรับตัว ผมเลือกเจอแล้ว
แล้วมึงกลายร่างเป็นเลียวเหรอตัวกูกลายร่างเอ้ยอะไรวะ เลียวฆ่าพี่ทำไม
ผมพี่ผมค่ะ
เดี๋ยวต้องมึงต้องเจอสมุกด้วยมนต์ของกู เอสเบลา เฮ้ยมันทำไมโดนครั้งเดียวไม่ตายวะเฮ้ย เคียวเคียวเฮีย
โยกับกลางเลย
โยช่วยกันล่อมือร่วมมือกับจัดการไอ้โต้
เอาโบยิงเลย
ยิงมันเดี๋ยวพี่ล่อมันเองไอ้ไก่เนี่ย
ไม่ใช่
ล่อมันเซ่ไอ้ไก่ เจอขี้ศักดิ์สิทธิ์กูโต้ ขี้ศักดิ์สิทธิ์ โดนดิเอ้ยโดนแล้ววะ โต้ฆ่ามันพี่อยู่ในนี้ ไอ้เจ้าไอ้ควาย โดนมึงควายจังวะ
เอาไปเอากินให้หมดเลยเนี่ยเดี๋ยวจะเอาไป
เอาบอกไว้ก่อน
ไม่เดี๋ยวจะเอากระจานไปละ เดี๋ยวแมวเมวเนี่ย สั่งให้บ้าง เดี๋ยวแมวขึ้นมาละ
เออ
เอาไป ยกไปกับกลางกัน
ได้พี่หาของก่อน
โอเค เฮ้ยเอาวันนี้เลย
ไหน
ผมเอาของ
มึงมันกระจอกไงเลียว
บอกว่าแมว
เอาอันไหนดีวะที่มันเกี่ยวกับปืน
มา เนี่ย
กินไหมเนี่ย
เฮ้ยเคียวนี่ดีกว่า
ลองสิ
เอา
กินได้ก็จะให้มันกิน
กูรีบเคียวได้อันนั้นเฉย
อ่ะ
เอาต่อยหัวแม่งเลย
เอ้ยใครโดใครกล้าสู้กับพี่วะ
ไว้
ไม่เอาอ่ะ
จะหยิบไปเลยนะ
เอาหัวลงก่อนนะ
ทำอะไรได้เนี่ย
เอาหัวลงก่อนนะ
เฮ้ยโดนละ
เดี๋ยวอย่าไปวางให้มันมันกินข้างล่างให้มันไปกินข้างล่าง
เดี๋ยวไอ้ต้องมาสู้กับพี่สิ พี่แมวใครวะเนี่ย
เดี๋ยวพี่ไป
จับไป
โตกูยาวแล้วแม่งโดน damage ด้วยโดดูเครื่องบิ ดูเครื่องบิเซ
เดี๋ยวหวงนี่เอาไหมเนี่ย กิน
อืมไอ้โตอยู่นะ
เนี่ยมืออ่ะมึงเช็ดผ้าแล้วมั่งมึงไม่ล้างไอ้โต๊ะ ทำให้มัน
เอสเบลา
อ่ะให้แม่ปล่อยมันมันจะกินมันก็
สิ่งที่โกงกว่าเคียวคืออะไร
มันกินได้กินไปไม่
มาเจอกูสิโต
ยอม
ไอ้โตอยู่ไหน
ผมไม่บอก
อ่อนไหมโตโอ้ไม่ไอ้โตอ่อนปะโต
ไปใต้ล่างกันอยู่ไปใต้ล่าง
ไอ้โตมันอ่อนปะโตเร็ว
ใช่ อยู่ไปใต้ล่างกันไหม
โตอ่อนว่ะ
เนี่ยผ้าเนี่ยโต๊ะ
ไปใต้ล่างกัน
อะไร
ผ้าเช็ดซะมั่งอะโต๊ะเตอะอะ
ไปใต้ล่างไงก็เคยอยู่ใต้ล่าง
ไม่เอาอะ เฮียว่าหาของอยู่
นี่ผมเอาของ
เฮ้ย อ่าได้นะลีโอมึงเจอกู และศัตรูกันทั้งหมดนี่แหละ กาก
ให้ทายว่าคือผมอยู่ตรงปราสาท
โอ้ยดูดิดูพวกพวกอ่อนดีแม่งมันบินได้อะพวกอ่อนน่ะอ่อนชิบหาย เอาไหนดีวะ
ผมอยู่ตรงปราสาทโคตรไกล
ไม่อะ อย่าเหลิง มึงอย่าเหลิง เรียวโคตรกระจอกอะมึงโคตรอ่อนอะตาเขอะตาอ่อนอะบินยังไม่ตรงอะคิดดูอะสายลุงอะไรตุ๊ดมะเนี่ยโคตรตุ๊ดเลยว่ะ เดี๋ยวมึงเจอสิ่งที่โกงกว่าที่บินของพวกมึงคอยดู ไหนวะ กูเคยเคยขี่จรวดไม่เอ๊ะ ว้า ถีบแม่ง มึงเจอกูนะโต้ไอ้ไก่ เปลี่ยนแบบบ้าโต้ พี่ แบบเกี่ยวกับนักกามอะ พวกอ่อนไอ้เหี้ย
เรื่องอะไรนี่ดิ
ฟันกูเดฟันกูเดฟันกูเซฟันกูเซ <laughs> กูสตาร์ทไว้ก่อนเอ้ากูเดินไม่ได้ มาหากูดิโต้ไอ้ไก่ อ่อน
ลงข้าวเลย
ฆ่ามันดิ อืมอืม เอาดิ เอาดิ
เฮ้ย
เอาไอ้เด็กเอ๋อ
เราจะไม่ออก เออ เออกับไอ้ไอ้หมูตัวเนี้ย มันติดเป้งเฮ้ยเคยโดนติดเป้งไงมันเดาอย่างนั้น ติดเป้ง ติดเป้ง
ไอ้เหี้ย
มันเด็กมันต้องติดเป้งติดดิ มันเอากลับไปเอ้ย
โมโห
เล่นอะไรกันดีครับน้องๆเอาดิ
เล่นทายนั้นเปล่า ทายนั้นอะ